ส่วนเรื่องคดีความนะคะที่ทนายกิ่งนะคะได้มีการยื่นได้มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีหมายเรียกให้น้องลิลลี่เหงียนเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยต้องบอกว่าในหมายเนี่ยมันเขียนว่าให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมตอน 11 โมงหรืออย่างไรเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันมาไวมากอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้เราก็รับงานกันมาแล้วงานมันก็ชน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 เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเอาหมายอันนี้นะคะไปให้กับทางทนายกุ้งนะฮะแล้วก็ทนายเดชาก็คงจะร่วมด้วยช่วยกันตรวจสอบนั่นแหละแล้วก็ทนายกุ้งได้แนะนำมาว่าเดี๋ยวเราค่อย ไปรับทราบข้อกล่าวหาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาจะโทรทางทนายกุ้งจะมีการโทรนัดกับตำรวจอีกทีหนึ่งซึ่งวันนั้นจะเป็นวันไหนเดี๋ยวพี่เดซี่ก็จะแจ้งกับนักข่าวทุกคนนะคะทำอะไรก็คือทำอะไรให้มันชัดเจนนะแต่ว่าวันที่ 27นะน้องเขาไม่ได้หนีหมายเรียกอะไรนะคะน้องเขาติดงานพี่เดซี่ก็ติดงานเราอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามันมาเร็วมากหรือยังไงเนี่ย งงมาเร็วมากซึ่งต้องบอกว่าถามว่าน้องเขามีความกังวลใจอะไรกับคดีความไหมอาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างแหละเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องกฎหมายและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขาที่เขามีเรื่องคดีความอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นครั้งแรกของเขาและเรื่องคดีความเนี่ยตลอดชีวิตของน้องเขาเนี่ยมันไม่เคยมีเรื่องคดีความไงพอมีคดีความเรื่องการฟ้องร้องหรือการแจ้งความอะไรเนี่ยเขาก็แอบมีความกังวลใจอยู่เหมือนกันแต่พี่เดซี่ก็ได้บอกกับน้องลิลลี่เนี่ยไปว่าไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกังวลใจอะไรมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มันไม่ได้คอขาดบาดตุยอะไรเนาะเดี๋ยวเราก็ให้ทางทนายคือทนายกุ้งและก็อาจารย์เดชาช่วยดูแลเพราะว่าทางทนายกุ้งและอาจารย์เดชาเนี่ยเขาก็ เอ่ยปากเนาะว่าจะช่วยเหลือถ้ามีเรื่องคดีความก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทางทนายกิ่งอ่ะ เขาเป็นทนายความเนาะเขาก็รู้แหละว่าคำพูดไหนอะไรมันฟ้องได้หรือฟ้องไม่ได้แต่ส่วนน้องลิลลี่เนี่ยเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้เรื่องไงเขาไม่ได้เรียนหนึ่งไม่ได้เรียนหนังสือด้วยนึกออกป่ะสองก็เติบโตมาก็มีผัวเลี้ยงมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นคือชีวิตเขาก็คือเหมือนนกน้อยในกรงทองสังคมก็ไม่มีต้องบอกว่าเนี่ยคือครั้งแรกของน้องที่น้องก็ได้ออกมาโบยบินต่อสู้ชีวิตและได้ทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองซึ่งพี่เดซี่เนี่ยก็จะอยู่ประกบกับน้องเขาแล้วก็ดูแลน้องเขาว่า ไม่ว่าจะใครจะเข้ามาก็ตามแต่ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนอยากจะเข้ามาหาน้องลิลลี่เยอะแยะมากมายแล้วก็มีคนมาชวนทำนู่นทำนี่ลงทุนทำนู่นทำนี่โอ้ย มาขอตังค์ก็มีนะ มาขอตังค์อ่ะ ซึ่งพี่เดซี่ก็จะสกรีนให้แล้วก็ ก็ปฏิเสธแทนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเบอร์คนที่โทรมาก็จะโทรมาหาพี่เดซี่เนี่ย ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้น้องเขากำลังเริ่มไต่เต้าเริ่มทำงานเริ่มมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลและประกบดูแลกันต่อไปนะฮะส่วนเรื่องคดีความนั้นก็คงปล่อยให้เป็นเรื่องของ ทนายความให้ทนายกุ้งแล้วก็อาจารย์เดชาก็คงจะช่วยดูแลน้องว่ามันเป็นอย่างไรแต่โดยส่วนตัวของพี่เดซี่เนี่ยเองก็ พี่เดซี่ผ่านเรื่องคดีความมาเยอะไงตอนเป็นบก.อยู่ Gossip Star ก็ผ่านคดีความมาเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องคดีความแค่นี้มันก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรหรอกเพราะว่ามันก็ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะเราเป็น ลิลลี่เป็นเหยื่อนะลิลลี่เป็นเหยื่อ ถูกคนยืมแล้วก็โกงตังค์ไม่ยอมให้ตังค์นะลิลลี่เป็นเหยื่อนะแต่ว่าวันนี้น้องก็โดนแจ้งความโดนฟ้องซะเองอะไรนี่ก็รู้สึกแบบ เกิดอะไรขึ้นกับสังคมเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกทนายกุ้งเขาก็ไม่ใช่ทนายกุ้งทนายกิ่งเขาทำตามหน้าที่ของทนายที่เขาเป็นทนายของอีกฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นทนายกิ่งเนี่ยเขาทำตามหน้าที่ของเขาอันนี้พี่เดซี่ไม่ได้ว่าและไม่ได้ติติงอะไรนะคะ